สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องแปรงสีฟันไฟฟ้ากันนะครับ ที่ผมสั่งมาเป็นของ Oral-B นะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับ จะมาจาก Shopee ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ดูกันนะครับ เราได้อะไรบ้าง ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ใช้นะครับ เวลาเปิดกล่องนะครับ ให้แนะนำเป็นใช้พวกกุญแจอย่างนี้ ตัดกล่องเอานะครับ ตัดตรงเทปนะครับ มันจะไม่อันตรายและมันจะไม่บาดนิ้วด้วยนะครับ ทำตามได้เลยนะครับ เนี่ย เราจะสอนในตัวด้วย เห็นไหม กล่องมันก็จะไม่เสียหายนะครับ นี่ครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัด ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะได้มา มาโชว์หน่อย เราก็จะมาเปิดดูนะครับ อันนี้ของที่เราได้มา สองอย่าง นี่ นี่เป็นไฟฟ้า ไอ้ร่างเดี๋ยวถ่ายคลิป